สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้สอนเกี่ยวกับการหา mending สำหรับคนที่เปิด Villager Trade Rebalancing มาเนี่ย มันเกิดปัญหาหนึ่งขึ้น ก็คือผมไม่สามารถทำฟาร์ม Villager ได้ คือผมให้อาหารไปแล้ว Villager ไม่เก็บและไม่มีลูกนะครับ ก็เป็นแบบไหนก็คือเป็นแบบเนี้ย ให้ไปแล้วมันไม่เก็บนะครับ แต่จริงๆผมรู้แล้วแหละว่าทำไมไม่เก็บ อ่า ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาก่อนเลยนะครับ ที่บอกว่ามันเป็นเพราะอย่างงู้นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ พี่ลองทำแบบนี้สิอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว เอ่อผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นพี่หรือเปล่านะครับ ผมอายุ ยี่สิบสาม ปีนะครับ ในปีนี้เนาะ ปี สองห้าหกเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ก็ตามนั้นนะครับ ทีเนี้ยหลายๆคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าผมทำผิดอย่างงู้นอย่างนี้เกี่ยวกับ การทำฟาร์ม Villager นะครับ ซึ่งผมก็ไปลองมาทุกแบบแล้วแหละ ว่ามันผิด หรือมันไม่ผิดหรือมันอะไรยังไง มันก็เลยเกิดเป็นคลิปนี้ขึ้นมาครับ รวมสิ่งที่คุณกำลังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำฟาร์ม Villager นะครับ โดยผมจะ ไอ้นี่ก่อน บอกก่อนว่าทำไม Villager มันถึงไม่เก็บอาหารนะครับ คือพอดีว่าผมไปปิด setting อันนึงเอาไว้ มันเลยทำให้ Villager ไม่เก็บอาหารและไม่มีลูกนะครับ setting อันนั้นมีชื่อว่า Mob Griefing ตัวนี้นะครับ ถ้าไปปิดเอาไว้เนี่ย Villager มันจะไม่เก็บอาหารแล้วก็ไม่มีลูกนะครับ คือพอดีว่าผมชินมือนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเล่น Minecraft กับเพื่อน มันชอบเอา Creeper มาระเบิดใส่กัน ผมขี้เกียจถมที่นะครับ คือมันระเบิดแล้วบล็อกมันหายอ่ะ ผมขี้เกียจถมที่ให้มันเรียบๆสวยๆนะครับ ผมก็เลยปิดไป เวลา Creeper ระเบิดมันจะได้บล็อกไม่หายนะครับ ประมาณนี้ ก็นั่นแหละ เหตุผลที่ทำให้ คราวที่แล้วเนี่ย Villager ผมมันไม่เก็บอาหารและไม่มีลูกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการทำฟาร์ม Villager เนี่ย เราจะต้องมี Villager สองตัวนะครับ แล้วก็มีจำนวนเตียงที่มากกว่าจำนวน Villager แล้วก็ให้อาหารกับ Villager แค่นี้เราก็ทำฟาร์ม Villager ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็ข้อแรกที่หลายๆคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำฟาร์ม Villager อยู่นะครับ ก็คือ ถ้าให้ขนมปังกับ Villager เนี่ย มันจะมีลูกง่าย จริงๆแล้วมันให้อะไรก็ได้นะครับ ในสี่อย่างนี้นะ มีขนมปัง แครอท บีทรูท นะครับ แล้วก็มันฝรั่ง หรือว่า potato โดยจำนวนเนี่ยจะใช้ตามนี้นะครับ ก็คือขนมปังเนี่ยสามอัน แครอทสิบสอง บีทรูทสิบสอง มันฝรั่งสิบสอง นะครับ ข้าวนี่ให้ไม่ได้ ข้าวนี่ให้ไปแล้ว Villager จะเก็บเฉยๆ แต่ไม่มีลูกนะครับ ยกเว้นว่าจะให้กับตัว farmer นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกที ก็เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ผมให้ขนมปังตัวนี้ไปนะครับ สองชิ้น รอสักพักหนึ่ง มันจะยังไม่มีลูกนะครับ เห็นไหม มันจะยังไม่มีความรัก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ จนกว่าเราจะให้ขนมปังไปสามชิ้นนะครับ ก็อ่าอีกอีกความเข้าใจผิดหนึ่งนะครับ ข้อสองนะครับ ก็คือมีคนบอกว่า Villager เวลาเราให้อาหารแล้วมันจะมีลูกได้เนี่ย จะต้องให้กับตัวที่เรายังไม่ได้แลกของนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยผมแลกของไปแล้ว เห็นไหม เดี๋ยวผมจะโยนขนมปังให้อีกอันหนึ่งทำให้มันมีลูกได้นะครับ ตามอันนี้ที่มันต้องการ เรียกว่าอะไร ตามที่มันต้องการนะครับ เมื่อกี้ผมไม่แน่ใจว่าตัว farmer เก็บหรือเปล่า ตัว farmer น่าจะเก็บนะครับ ถ้าผมเห็นไม่ผิดนะ อ่ะ เดี๋ยวโยนใหม่ อ่ะ ให้ตัวนี้เก็บ เดี๋ยวตัวนี้จะเริ่ม อ่า จะเริ่มมีความรัก เอ่อ มีความรัก แล้วก็มีลูกนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ต้องรอมันมีอารมณ์ก่อนนะครับ น่า ได้ละ เห็นไหม ต้องใช้สามอันนะครับ ตอนแรกมันมีสองอันเนี่ย มันก็ไม่รักกัน ไม่มีลูกนะครับ เนี่ย ทำอาชีพแล้วนะ แลกของแล้วด้วย ก็สามารถมีลูกได้เช่นเดียวกัน และข้อสามที่หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ ก็คือ พวกแครอทบีทรูทมันฝรั่งเนี่ย ให้ได้แค่เฉพาะตัว farmer เท่านั้น มันถึงจะมีลูก จริงๆแล้ว ในสี่อย่างที่ผมบอกไปก่อนนั้นเนี่ยเนี่ยขนมปังแครอทบีทรูท potato เนี่ยมันฝรั่งเนี่ยมันให้ตัวไหนก็ได้นะครับ ขอแค่ครบตามจำนวนก็พอนะครับ ซึ่งผมก็บอกไปละ เมื่อกี้ผมโยนเอ่อโยนแครอทไปสิบเอ็ดอัน มันยังไม่มีลูกนะครับ ก็โยนอันที่สิบสองไป แต่เริ่มเดี๋ยวมันจะเริ่มมีลูกนะครับ อ่ะรอดูอันนี้บั๊กอะไรเนี่ย เอ่อ มันยืนนิ่งเลย สงสัยยังไม่มีอารมณ์นะครับ โอเค ได้ละ ผมก็ไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่ เดี๋ยวคนไม่เชื่อนะครับ อ่า ก็นี่มีลูกแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหม และเรื่องที่หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่ เป็นข้อที่สี่นะครับ ก็คือตัวสีเขียว ตัวเสื้อสีเขียวเนี่ย เรียกว่าอะไร ไม่สามารถมีลูกได้ จริงๆแล้วมีได้นะครับ เดี๋ยวผม ผมจะลองโยนมันฝรั่งไป แบบนี้ มันเก็บไปละ แต่ผมโยนบีทรูททิ้งไปก่อนแล้วกันนะ ให้มันเก็บไปแล้วให้มันมีลูกนะครับ ก็จะให้ดูว่ามันได้ ส่วนตัวนู้นเดี๋ยวค้างไว้ก่อน ตัวนู้นเก็บ เก็บอาหารได้แล้วก็มีลูกได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนว่ามันจะมีลูกหรือเปล่า อ่ะ มีลูกละ แล้วมีกับตัวชุดเขียวด้วย พอดีเลย <laughs> เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกทีนะ ว่าตัวชุดเขียวมันเก็บอาหารแล้วมีลูกได้นะครับ ก่อนเนี่ย แมป เอา เออ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะลองโยนอันนี้ไปอีกอันหนึ่ง เก็บ เออ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูอีกทีนะครับ ว่าชุดเขียวจะมีลูกได้หรือเปล่า อ่า นี่ไง ไม่ทันขาดคำนะครับ ก็อย่างที่เห็น อันนี้คือ อันนี้ก็คือสี่ข้อที่หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่เกี่ยวกับการทำฟาร์ม Villager ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เห็นไหม มีลูกได้นะครับ ทีนี้ข้าวเนี่ย จบแล้วนะ เรื่องที่หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่ อันนี้พิเศษนะครับ คือข้าวเนี่ย Villager ทุกอาชีพเก็บได้หมดนะครับ เก็บได้หมดนะ ย้ำว่าเก็บได้หมด แต่ถ้าเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่ farmer เนี่ย มันจะไม่ทำให้มีลูกได้นะครับ การโยนโยนข้าวให้ไปเนี่ย Villager จะไม่สามารถปั๊มลูกได้ ถ้าไม่ได้ เอ่อ ถ้าไม่ใช่อาชีพ เอ่อ อาชีพ farmer นะครับ พูดติดติดขัดขัดอ่ะ แต่ถ้าโยนให้ farmer เนี่ย มันก็จะมีลูกได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองโยนไปเก้าอันแล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจจำนวนนะครับ คือเกมเขาก็ไม่ได้บอกไว้ แต่ผมจะลองเก้าอันครับ ขนมปังได้สามอันพอดี ผมจะดูว่ามันจะพอมีลูกได้หรือเปล่าก็กลับมากันอีกครั้ง เห็นเอฟเฟกต์ปิ๊งรักตรงนี้ไหม ในที่สุดนะครับ ก็คือผมโยนข้าวให้ Villager เยอะมากนะครับ มันก็เอาไปทำเป็นขนมปัง แล้วก็เอาไปโยนให้ Villager ตัวอื่นได้นั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับเรื่องที่หลายๆคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับการทำฟาร์ม Villager อยู่ประมาณนี้ แล้วก็แถมให้อันหนึ่งก็คือ ถ้าเป็นข้าวที่เป็น เป็น เป็น เนี่ย เป็นข้าวแบบเนี้ยนะครับ Villager ทุก เอ่อ ทุกอาชีพเก็บได้ แต่มีอาชีพเดียวที่เก็บไปแล้วสามารถมีลูกได้ก็คือ farmer ตามนี้นะครับ ทุกคนก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าคิดว่าช่องผมมันโคตรจะเจ๋งเลยนะครับ ข้อมูลโคตรจะแน่นก็ฝากกด sub ไว้ด้วยแล้วกัน ผมก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Bedrock Edition Minecraft มือถือเนี่ยแหละ ถึงแม้ผมจะเล่นในคอม แต่ว่ามันก็เล่นกับมือถือได้ เป็นเวอร์ชันของมือถือนะครับ สำหรับอันนี้ผมแค่เอามาเล่นในคอมเฉยๆ ประมาณนี้ จริงๆมันก็ไม่เชิงเอามาเล่นในคอมเฉยๆหรอก มันก็มันเป็น cross platform อะ Minecraft Bedrock อะ น่าจะเข้าใจกันอยู่นะ ถ้าไม่เข้าใจก็บอกนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปอธิบาย Minecraft Bedrock Edition แล้วกัน ก็ฝากกด sub ด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ พูดก็เยอะมาก อ่ะ เอาไป แจกข้าวให้ทุกคนครับ เอาไปเลย